เฮ้ยทีเด็ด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  วันนี้ผมมีดูโอคนใหม่ครับเรียกว่าสุดยอดเลยเขาคือกัปตัน เฮ้ยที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 
เอ๊บ้านเราโดนเล่น เล่นเล่นวิกเก็ต
ฮะ เรียนนี่
เล่นเล่นเล่น
คิววัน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  อุ้ยบ้องไอ้เหี้ย คิวหนึ่งคิวหนึ่งคิวหนึ่งตายแล้วตายตายตายถามตายถามตายถามเดินทางไปออยลิกด้วยบอลลูนครับหลังจากนั้นเนี่ยกลับบ้านมาโดเลทเลยครับจะเป็นยังไงติดตามชมได้ในคลิปวิดีโอนี้เลยครับอย่าลืมมาชม live stream ด้วยนะครับผมกำลังไลฟ์อยู่ณที่ทวิสทีวีนะครับอย่าลืมมาพูดคุยกันนะฮะ
เอาวะ one เดือน
เดี๋ยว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 อุ้ย
hit one hit one hit one hit one
I hit เดือนโอเค you hit one
hit two dead dead เลย down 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 go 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 go
nice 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 one more one more one more
ว่าอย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 ่า
behind rock behind rock โอ้ he have gun
yeah อู้
โอ้แอบแอบก็ได้ hell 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 hit one hit one fast fast I'm gonna dead
down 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 down
nice hey one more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 
dead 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 dead
nice nice nice
another dead another dead
น่าจะดีน่าจะดี nice
Why you shoot?
no no
กูยิงอยู่คนเดียว What the fuck?
<laughs> โอ้โหยิงเข้าหัวผมมากพี่แก
หลังหินอย่างเดียวเลยอ่ะ
ผมเจอโรบินฮูดโอ้ my god เราออกเดินทางไปทุกสารทิศเลยนะครับเจอบ้านแตกที่ไหนก็เข้าไปที่นั่นเจอคนก็ยิงแต่หลังจากนี้เราไปเจอบ้านถ้ำครับเป็นบ้านถ้ำที่เหมือนแบบว่าคนในถ้ำเขาหลับไหลกันหมดแล้วทีนี้รอบแรกครับน้องผมขนไปหมดแล้วผมมาขนของรอบที่สองครับของเยอะมาก ว้าอันนี้บ้านถ้ำแน่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ บ้านหิน
โอ้โห
โอ้ nice
nice ได้อยู่ได้อยู่ได้ปะวะ
nice
nice อีนี่อย่ากดดันพี่ดิอย่ามองดิ easy nice
โอ้ so much
โอ้เฮ้ยยังเหลือคูณปงคูณแปดไม่เอาไปอะ
ไม่ไม่ไหวหนักเกิน
เอาเสื้อกันหนาวไปความ
หนักเกิน
โอ้ ย
น้องชายได้อยู่ได้อยู่หนักเกินเออผมถือไปแล้วอ๋ออ๋อพี่ชายเฮียหนักกว่าถือคูณแปดไม่ไหว ใช่เหรอวะ โอ้ scav สองร้อยห้าสิบเหล็กไฮสิบแปดดูดิของโคตรมีค่าไม่เอาไปได้ไงวะ เหลือไม่ใช่พี่พี่ว่าพี่อาจจะมี ง่ายขนาดนั้นเลยวะไอลิ
เออดูดิ
ไม่รู้อ่ะพี่
ดูแกโดนเสียบ
Easy อ่า
โอ้
Let's go กลับบ้านก่อนเก็บก่อนนี่นี่ดูดูพี่ก้าดูพี่ก้าเอลิกดูพี่ก้าดูดูดู
ๆตายเจ้า
เตรียมเก็บศพเลยพี่บอกแค่นี้แหละ
Nice.
ยังไงยังไงมีมียาไหมมียาโอ้เออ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 เฮียรอดว่ะดูเดี๋ยวครับคุณผู้ชมคือนูบอะครับคนในแคนนะครับคนเตะอะรับสมัครคนใหม่ขอปีนกำแพงได้ไม่เลือดออก
ยังไงจะยังไงดี
ป้อมปืนบ้านถ้ำเนี่ยเป็นแถบเลยครับผมจึงทำลายบล็อกดำเพื่อให้วงจรไฟฟ้ามันพังและเอาธนูง้างซอยให้ป้อมปืนมันแตกเพราะว่าผมจะเอาปืนเนี่ยในป้อมปืนมาใช้งานครับ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งสวยพี่สวยอย่าอย่า
ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับเพราะว่าผมตาย สองสาม รอบเลยนะมันยังมีป้อมปืนอันอื่นอีกที่มันยังไม่ดับแล้วมันก็ยิงหันหน้าฝั่งนี้ครับแต่ผมก็ไปเอามาจนได้ครับอันนี้ผมจะเสริมให้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับบางคนไม่รู้ว่าปืนแรงๆยากๆหาจากไหนหาจาก airdrop หรือจากกล่องเวลาก็ได้นะฮะ
วะ
สองนาทีสองนาทีเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
โอ้ยเฮียโลมาก
โอ้พี่ก้าโอ้
อืมตายหมดเลยเหรอ
ยชี้ไป วายูเดท
ชุบได้ปะชุบได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้
อาจจะได้อาจจะได้ถ้าผมหน้าด้านพอ อุ้ยใครลงมาวะน่าไอ้เหี้ย
เพื่อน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 
ผมโดนผมผม
เห็นแล้วเห็นแล้วไอ้เหี้ยลงแบบ hardcore เกิน ผมชุบเองพี่ก้า
เฮ้ยมันโผล่โผล่โผล่มันโผล่โผล่
ข้างหน้าป่ะพี่พวกข้างหน้าป่ะ
เออบันไดไอ้ข้างหน้าเลยตรงตึกข้างนอกตึกนะ
โอ้มันซ้ำพี่ก้าละ
เอาเหี้ย
แต่ไม่รู้ผมผมมีรูรอไปรอแป๊บหารูก่อน
ผมกลัวมันอ้อมว่ะ
เติมเติมเติม
หนึ่งนาทีสามสิบวิ
วะ
อ๋อชี้ไป
เดี๋ยว เออ
เอ้าโอ้ยกำลัง
Hey mom, I get ammo.
สิ่งที่ผมจะทำหลังจากนี้นะครับคือต้องไปเกิดเตียงก่อนอย่างแรกและเกิดเตียงเนี่ยทีนี้ที่บ้านเราไม่มีของพร้อมที่จะออกรบครับผมก็ต้องเอาวัตถุดิบมาทำสดๆร้อนๆนะครับเช่นกระสุนปืนอย่างนี้แล้วก็ยาวิ่งมาเลยฮะ
สองนัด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 
ผมเห็นแล้วหลังเขาแต่ว่าผมยิงไม่ได้มันแอบอยู่ ข้างหน้าสปอนกี้อ่ะ เฮ้ยมันยิงใครอ่ะอ๋อมันยิงเพื่อนเหรอ
ไม่โดน ยิงพี่ยิงพี่ไม่โดนยิงไม่โดน
ไม่รู้อ่ะ เอาให้มันตาย
ตาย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 
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องถึงมือลูกพี่เลยครับลูกน้องจัดการหมดนะฮะแล้วผมเนี่ยได้ เอ เค มาแล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าเรายังไม่มี body ครับผมมาขึ้นโดมเลยฮะตอนนั้นได้ rifle body ประมาณสี่อันนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยแต่ระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยผมเจอกับ
ไม่ตายผมรู้ผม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 
โอ้ยยิงอะไรของกูนี่ไอ้
ดีแล้วครับที่ลูกพี่ไม่ออกโรงครับถ้าลูกพี่ออกโรงผมว่าตายทุกศพแน่นอนนะฮะหลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับคือช่วงนั้นเนี่ยเราเสียปืนมาเยอะมากครับและเรารู้ว่ามีอยู่หลังหนึ่งที่มันเอาปืนเราไป
เอามาถั่วมา
โอ้โหมากเข้าไปดิ
ยิงประตูเหล็ก
สวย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 
ประตูเหล็กตัวนึงอ่ะ
ไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ยลูกเดียวพอนะลูกเดียวพอนะโห
ถอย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 เอา อีลิกถอยมาสมาชิก
ลูกเดียว
หลบหลบอีลิกออกมา
ตูไม้ลูกเดียวนะ
แล้วอีดิททำอะไรอ่ะ
ตูไม้
อีลิก
ได้เวลาออกปล้นด้วยระเบิดไก่แล้วนะฮะ
อันเดียวพออันเดียวพอ
เดียวพอเดียวพอ
เนี่ยยิงดิยิงดิ
แล้วก็ตีให้พังทำให้พังอ่ะ
เอาปืนยิงดิเอาปืนยิงดิ
พังตอนไหนวะเนี่ย
เอาปืนยิงเอาปืนยิงปืนสั้นอ่ะ
เอาสุดท้ายแล้วสุดท้าย
ไปต่อ
ออกมา
มีแค่อันเดียว มัน up มัน up มัน up
เฮ้ยมันปิดแล้วมันบล็อกตัวเอง what the fuck
ผมอยากจะบอก pro player ทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าระเบิดไก่นี่แม่งผีเข้าผีออกนะฮะเดี๋ยวแม่งระเบิดเร็วระเบิดช้ามันอยู่ที่แบบว่าชนวนแม่งอะครับไม่รู้ว่าร้านไหนแม่งผลิตมานะครับตอนนี้บ้านไอ้ข้างในเนี่ยมันบล็อกตายแล้วครับเป็นปัญหาหลักแล้ว โดนโดนโดน
โอ้ย
ใช่
เฮ้ยรอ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 อยู่นี่แหละ
โอ้ยิงยิงมัน แตกแล้วแตก
เฮ้ยเฮ้ยผมเหลือห้านัดสุดท้ายครับห้านัดจริงๆครับเอามาแค่นี้
ของน้ำทั้งนั้นนะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่
อ้าวแตกไปเยอะ
มันตายมันตายมันตายกระสุนกูหมดกระสุนกูหมดจริงๆระเบิดพวกผมหมดแล้วนะครับถ้ามันไม่พังกำแพงเนี่ยก็ไม่มีใครสามารถเข้าไปได้
สบายดี
โอ้โอ้โอ้
No no สบายดี
No no สบายดี angry angry no สบายดี
What what
ยิงยิง ยิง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 ไอ้นั่นดิยิง shotgun trap อะ ยิง shotgun trap ดิ
ครับ
โอ้ยนานเฮ้ยเอ้ยมันนานจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยตาย
ระวังมันเกิด
และนี่นะครับปืนบ้านเราทั้งหมดเลยที่มันเอาไปโอ้โหโคตรเยอะคนที่ดู stream ใน Twitch นะครับผมจะไม่เห็นแผนที่ผมนะครับแต่คนดู YouTube จะเห็นแผนที่แต่คนดู YouTube จะดูไม่อิ่มครับเพราะว่าชั่วโมงคลิปมันน้อยต้องมาดูใน Twitch ครับทีนี้บ้านเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับตรงข้ามบ้านเราเนี่ยเป็นบ้านชาวแก๊งรัสเซียเขามีปืน เอ เค ครับเขาเรียนไว้แล้วแต่ว่าเขาไม่มีโต๊ะสามครับผมจำได้ว่าผมไปเดินทางกับพี่ก้าแล้วก็อีลิกเนี่ยจำได้ว่ามันมีบ้านอยู่หลังหนึ่งที่มันมีโต๊ะสามเอ๊ะที่ไหนนะอ๋อจำได้ครับมันคือบ้านถ้ำนั่นเองนะครับทีนี้ผมจะชวนเพื่อนรัสเซียเนี่ยเอาอุปกรณ์การ craft นะครับแล้วก็ไป craft ที่บ้านนั้นเลยครับผมบอกว่าไม่มีคนไม่ต้องกลัวปลอดภัยแน่นอนไม่อันตรายและผมก็ได้ เอ เค มาใช้นะครับ ตัวแม่บ้องกับ Rocket High ก็เหมือนกันนะครับชาวรัสเซียเขา craft ให้เรานะครับโคตรน่ารักเลย
มีทั้งหมด
เออ
มีทั้งหมดหกหลังอะพี่
Give me M two, give me M two. Give me M two, give me M two, give me M two.
No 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 กัปตันเพื่อนรักของผมนะครับเรียกได้ว่า the best duo in Rust เลยก็ว่าได้นะครับถ้าใครได้ดูใน stream เขาได้พาผมนะครับไปขึ้นบอลลูนเพื่อที่จะพาไป oil rig เขาถามว่า you like balloon ผมบอกเลยว่า no ผมไม่ชอบครับแต่หลังจากที่ผมได้สัมผัสเนี่ยทุกคนต้องบอกเลยว่าผมจะต้องหันมาขับบอลลูนแล้วครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่เคยขับบอลลูนเลยนะครับเคยแต่ว่านั่งแล้วก็ขับเล่นๆดูแต่ไม่ได้ขับจริงจังแบบว่าไปนู่นไปนี่นะครับแต่กัปตันเนี่ยเขาขับบอลลูนจากบ้านไป oil rig เลยนะครับ feel ตอนแรกเนี่ยผมก็คงคิดว่าไปถึงแล้วก็ลงไปเคลียร์ bot แต่ไม่ใช่ครับมันมีคนอยู่ด้วยนะครับและมี เอ็ม ทู อยู่ข้างบนด้วยผมโคตรเสียวเลย เฮ้ยทีเด็ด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  Easy kill easy kill
Look, move, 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 move.
โอเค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 
Two dead, two dead together.
นาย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  four dead four dead four dead ฮ่าฮ่าฮ่า easy balloon easy มัน
Ulrich.
Amazing Thailand มากครับ ปกติผมจะมาทางเรือหรือไม่ก็ฮอใช่ไหมครับ ทีนี้คือบอลลูนแม่งชิลมากเลยครับ แล้วเรายิงฆ่าคนได้สบายเลย ให้กัปตันจัดการแล้วกัน อุ๊ย เข้าหัวผม ดีนะพกยามาเยอะ
Wait, wait, wait.
Yes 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 yes
Ulrich Faranguda.
<laughs> Yes ออริกฝรั่งหัวเราะที่มันยังไม่รู้ผมแกล้งมัน <laughs> มันจะบอกว่าออริกโกรธอะแต่ว่ามันพูดเป็นออริกฝรั่งหัวเรา
Dead, one dead, one dead, one more dead.
โอ้นาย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 โอ้ all dead all dead เอ้ย I think two more I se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 e
Uh, oh, I see someone. Where, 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 where?
เฮ้ยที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 
แก๊งนี้เป็นแก๊งที่มาออริกแบบเยอะมากครับ น่าจะเกือบตี้เลยก็ว่าได้คือ ห้าหก คนเลยแล้วตายไปเยอะมากครับ หลังๆนี่ตัวตึงๆทั้งนั้นเลยตอนนี้
บอลลูนแก๊งรู้จักว่า อ๋อเอ้ยเอ้ยเอ้ย
Wait, headshot, headshot it, headshot it, very low H P. Dead, dead, dead.
เอ้ยเด็ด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 
เราเคลียร์เกือบหมดแล้วครับ เคลียร์จนแบบบอลลูนแม่งวนเป็นวงกลมเลยนะครับ แล้วก็เหลือตัวสุดท้าย
Where, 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 where? Do it, do it, do it, do it.
โอ้ headshot
Where is he? Where, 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 where? Hit, hit, hit.
โอ้ I'm dead
No.
โอ้ย ไม่น่าโดดลงทางนี้เลยเฮ้ย
คือเราเคลียร์ตัวนี้ไม่ได้สักทีครับ ผมตัดสินใจพลาดเลย กระโดดลงไปฆ่ามันแล้วผมก็ตายครับ หลังจากนั้นผมกลับมาเกิดบ้าน
แกบ้านเราโดนเล่ เล่โดนเล่วิกเก็ตเล่
ฮะ เรลลี่
เล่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 
ไอ้เจ้าบ้านมันวิ่งมาเหรอ เฮ้เฮ้
แต่
getting red getting red
คนที่มันก็
What?
มีบ้องเหรอ
บ้านเราโดน raid ครับ timing แม่งโคตรเป๊ะอะกลับมาจากบอลลูนปุ๊บบ้านโดน raid ปั๊บ
Raid?
Yeah we getting red
เล่
เดี๋ยวเล่นบอลบ้านให้
ย่าง ป้อมเราเมียน
เฮียยาไม่มีด้วย
มันมียานะ
ตายสองตายสอง
เอานะ
เดี๋ยวพี่บ้านโดน
ทำอะไรได้บ้าง
โดนเรดโดนเรด โดนเรดโดนเรด
ห้อง
คิววัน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 เราดูเหมือนได้เปรียบใช่ไหมครับคนออนเกือบเต็มตี้แต่ไม่ใช่ครับคือแก๊งรัสเซียเนี่ยแค่อยู่ในตี้เราเฉยๆครับแต่ไม่ได้เล่นกับเราที่เหลือเป็นคนไทยก็จริงครับมีผมหนึ่งคนนะครับแล้วก็มีผู้หญิงสองคนนะครับอีกคนนึงเป็นกัปตันฮะกัปตันนี่อยู่บนบอลลูนครับอยู่ตรงไหนของประเทศก็ไม่รู้นะครับกำลังกลับมาแม่งบอกโลเกตไม่พอด้วย อุ้ยบ้องไอ้เหี้ย
แพงมา ใครเรียน
ทำเรียนทำเรียนทำเรียนไว้อยู่ในตัวไทม์สามมัน ชิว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 
ต้องถึงตาย
พี่เกิดมาเล่นต่อ
ไม่มียายาผมหมด
มองไม่เห็น มันมันจะยิงจากประตูทางเข้า
น้ำครับไอ้นี่ก็ได้ไป
ครับไม่
เหล็กอะเหล็กอะประตูมันมันระเบิดประตูมาเว้ย
เออเออ เล่น
มันอยู่หลังกำแพงตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย สลักชื่อไปหนึ่งที บ้านเราตอนนี้อุปกรณ์การรบก็จะหมดแล้วครับรวมถึงยาด้วยครับบ้านเราไม่มียาแล้ว เสื้อผงเสื้อผ้าผมแตกหมดเลยครับต้องเปลี่ยนอุปกรณ์การรบใหม่นะครับเอาหัวไฮมาเลยแล้วตอนนี้ผมจะหนาวตายแล้วด้วย
สองตัวแล้วนี่ว่า
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
ตัวเว้ยมันล็อกประตูคือน้ำปิดไม่ได้เว้ย
โอเคเดี๋ยวจัดการให้
ไอ้เหี้ยตายอีกแล้ว
พี่นุ้ย
ตายตายตายตรงตัวประตูตาย
โอ้โหไอ้เหี้ยบ้องอัดอยู่เลย น้ำคูดาวนะ
ตาย ตายเยอะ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 ซิลได้นะซิลได้นะซิลได้นะ
ตายเยอะแต่ไม่มี เพื่อนมันมาเติมเรื่อยๆเพื่อนมันเก็บของเล่นเรื่อย
โอเคผมแตกผมเห็นว่าคนซิลไม่มีครับผมเลยเกิดมาแล้วเดี๋ยวจะไปซิลเอลครับผมวิ่งมาถอดประตูฟักทองกันเลยฮะที่ว่ามันเป็นประตูคู่เพราะว่าหน้าบ้านเป็นประตูคู่ฮะ ซิว easy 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 มัน loot ของไปหมดแล้วปะ
รู้อ่ะน่าจะอยู่ข้างใน
มีข้างในอยู่ยังได้อยู่ได้อยู่อ้าว
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
ดูเพื่อนเราโคตรเยอะเอาเพื่อนรัสเซียมันช่วยเราอยู่ปะวะ
ไม่
ผมไม่แน่ใจว่าคนที่มา raid เนี่ยเขาหนีไปหรือว่าโดนคนเคาน์เตอร์ยิงเพราะผมก็ได้ยินเสียงปืนที่อื่นเหมือนกันนะครับผมจึงออกมาดู ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไม่ได้
ชุดเต็มชุดเต็ม full clear
ของ พี่นุ่นออกไปวิ่งดูของข้างนอกก็ได้นะ
ผมยิงตายไว้ตรงเนินอ่ะ
ตาย
เก็บเก็บได้นะเก็บได้นะ full clear เลย
นนควรตาย
นี่นี่นี่น้ำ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 
Come to me, come to me with meds, take meds. Take meds and come to me with meds.
นี่แหละครับ The best duo in Rust ครับ กัปตันแม่งวิ่งมาจากออดิกครับ <laughs> ยังไม่ถึงบ้านเลยครับตอนนี้อ้อหอชีวิต Don't die don't die
Fast, fast,
yes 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 I'm here I'm here เรื่องราวจะจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับไว้นี้นะครับ
fast.
สามารถติดตามชมต่อได้ที่ Twitch ที วี เต็มๆแบบไม่ตัดเลยนะครับ ตอนนี้ผมมี live stream ที่ Twitch แล้วนะฮะ